วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมการประกวดธิดาลำไยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นสาวงามลำพูนสาวงามเมืองยองนะครับ งามแบบล้านนา ก็มาชมกันได้เลยนะครับ
และทุกท่านคะสำหรับช่วงนี้ ผลคะแนนก็อยู่ในมือของกิฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะขออนุญาตประกาศผลรางวัล ธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่กันก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับ ตำแหน่ง รองชนะเลิศอันดับสี่ ธิดาลำไยลำพูน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแสดงสองค่ะปิยมนปกปิงเมืองค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทางด้านของคุณบรรจงวิพรหมชัยประธานหอการค้าจังหวัดลำพูนและคุณรันสรัตน์วิพรหมชัยแม่บ้านหอการค้าจังหวัดลำพูนได้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ซึ่งผู้ที่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่นะคะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทพร้อมกับสาย นี่คือผู้ที่ดำรงตำแหน่ง รองชนะเลิศอันดับสี่นะคะนั่นก็คือหมายเลขสองค่ะคุณปิยมนปกปิงเมืองนะคะ ขอเสียงปรบมือและแสดงความยินดีกับหมายเลขสองด้วยค่ะและขอขอบพระคุณทางด้านของคุณบรรจงและคุณรันสรัตน์นะคะวิพรหมชัยประธานหอการค้าจังหวัดลำพูนและแม่บ้านหอการค้าจังหวัดลำพูนค่ะที่ได้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่นะคะขอขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสาม ธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบห้าค่ะณัฐยาพรหมปัญญาค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทางด้านของคุณ คุณบุญส่งชัย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับรองชนะเลิศอันดับสามหมายเลขสิบห้านะคะณัฐยาพรหมปัญญาค่ะ ซึ่งเธอจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งและโล่เกียรติยศค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือและขอแสดงความยินดีด้วยค่ะและขอขอบพระคุณทางด้านของท่านหัวหน้าสำนักงาน จังหวัดลำพูนด้วยนะคะท่านบุญส่งชัยมณีค่ะ ไป หมายเลขสามค่ะสุนิสราอินตะมาค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทางด้านของท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะท่านชาตรีกิติธนดิต และท่าน ขออนุญาตนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณณรงค์ธรรมจารีท่านประธานอาวุโสหอการค้า จังหวัดลำพูนแล้วก็คุณสายพินธรรมจารีนะคะภริยานะคะได้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะ สำหรับรองชนะเลิศอันดับสองนะคะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งและก็โล่เกียรติยศนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองด้วยนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือและขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของท่านณรงค์และ คุณสายพินธรรมจารีด้วยนะคะที่ได้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้ สองหมายเลขที่อยู่ด้านบนเวที นี่คือภาพแห่งความประทับใจ และเป็นซีนของอารมณ์นะคะ ที่ทั้งสองคนนะคะ จะได้จับมือกันและลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะเพราะตำแหน่งคือตำแหน่งธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตำแหน่งที่ไม่ได้ประกาศผลนั่นก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ช่วงเวลาค่ำคืนอันทรงเกียรติ เป็นที่น่ายินดีค่ะ ที่เราจะได้ต้อนรับผู้ดำรงตำแหน่งธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่อันทรงคุณค่า ทูตทางธุรกิจ หอการค้าจังหวัดลำพูน และรายชื่อที่จะได้ทำการประกาศนับตั้งแต่เจ็ด ผู้ที่จะถือครองมงกุฎจันทรมงคล พระจันทร์ที่มงคล จากแบรนด์ชนิน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมงกุฎได้มาจากความดีความงาม ความสัมผัสความดีงามแห่งน้ำใจของทุกสรรพสัตว์ ความอุดมสมบูรณ์แห่งพืชผล ณเมืองแห่งลำไย และขอแสดงความยินดีกับธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข สิบสี่ ค่ะ ปันทิตาราชวัฒน์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วย เธอคือธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอเสียงปรบมือและแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านท่านดวงกมลยิ้มละไมได้เกียรติเป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพาย ให้กับผู้ที่ครองตำแหน่งธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งทางด้านของท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะ จะได้เกียรติมอบมงกุฎให้กับสาวงาม และทางด้านของท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนนั้นจะได้เกียรตินะคะมอบสายสะพายนะคะ และสำหรับโล่เกียรติยศนั้นนะคะ จะได้มอบโดยคุณ นิชาภูลโภคะนะคะ Second Runner Up Miss และสำหรับโล่นะคะ มอบโดยคุณนิชาภูลโภคะค่ะ Second Runner Up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ร่วมบันทึกภาพด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท พร้อมมงกุฎประจำตำแหน่งและสายสะพายประจำตำแหน่งและโล่เกียรติยศค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปันทิตาราชวัฒน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แล้วโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะนั่นก็คือหมายเลขเก้าสุพรรษากันนะนะคะ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะ ท่านอนุพงษ์วาวงมูลค่ะ และรวมไปถึงท่านรองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนนะคะ คุณสุพรรษากันนะค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ ทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะท่านอนุพงษ์วาวงมูลค่ะและท่านรองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนนะคะท่านสายทานประสงค์ความดีได้เกียรติมอบสายสะพายแล้วก็รวมไปถึงนะคะถ้วยรางวัลเกียรติยศในครั้งนี้ ให้แก่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งหมายเลขเก้าสุพรรณษากันนะค่ะ ซึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาทพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งและโล่เกียรติยศค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะสุพรรษากันนะค่ะขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านอนุพงษ์วาวงมูลและท่านรองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนท่านสายทานประสงค์ความดีด้วยนะคะที่ได้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะคะทุกท่านคะ และสำหรับช่วงนี้ จะเป็น และรวมไปถึงนะคะรองทั้งสี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือผู้ดำรงตำแหน่งธิดาลำไยลำพูนประจำปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ ปันทิตาราชวัฒน์หมายเลขสิบสี่ค่ะ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะสุพรรษากันนะ รวมไปถึงรองชนะเลิศอันดับสองสุนิสราอินตมาศ รองชนะเลิศอันดับสามค่ะณัฐยาพรหมปัญญาและรองชนะเลิศอันดับสี่ปิยมนหกกิ่งเมืองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธออีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับช่วงนี้เรียนเชิญสื่อมวลชนได้บันทึกภาพความประทับใจนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะสำหรับผู้สนับสนุนหลัก Machinery จำกัด ห้องทองชั้นหนึ่งเยาวราช บริษัท พี โอ Food Thailand จำกัด วาซาบิพาร์คสนามกอล์ฟกัสซัน อกอร่อย ไอรยาเฮาส์หอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง S จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท พร้อมกับสายสะพายและโล่เกียรติยศ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท พร้อมกับสายสะพายตำแหน่งและโล่เกียรติยศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และแน่นอนค่ะว่าผู้ที่ได้ตำแหน่งธิดาลำไยลำพูนประจำปีนี้นะคะ แล้วก็รองทั้งสองตำแหน่งก็จะต้องมีข้อผูกพันในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ดำรงตำแหน่งนะคะ ร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัด ขอบคุณสื่อมวลชน และผู้สนับสนุนการประกวด ร่วมกิจกรรมสาธารณกุศลงานประเพณีทองทองเจือนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญทางด้านของคุณเกษรินกุณาวงศ์ประธาน วาย อี ซี ลำพูนนะคะ ได้เกียรติมอบช่อดอกไม้ให้กับดีไซเนอร์ของเราด้านบนเวทีนะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับดีไซเนอร์คุณนราวุฒิสุริยธงกรรมการผู้จัดการบริษัทแพนแอนด์วูดจำกัดและดีไซเนอร์ห้องเสื้อเผ่าทองทองเจือค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทางด้านของคุณเกษรินกุณาวงศ์แรงบันดาลใจในการออกแบบมงกุฎได้มาจากความดีงามและความสัมพันธ์ความดีงามแห่งน้ำใจของสรรพสัตว์ความอุดมสมบูรณ์แห่งพืชผลณเมืองแห่งลำไยนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะว่ารางวัลที่ผู้เข้าประกวดจะได้รับในครั้งนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งธิดาลำไยลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท พร้อมกับมงกุฎประจำตำแหน่งสายสะพาย และก็โล่เกียรติยศค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น